สวัสดีค่ะครูไออสังหามาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาค่ะวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่หลายคนถามมาว่าเอ๊ะซื้ออสังหาช่วงโควิดนั้นมันดีจริงหรือเปล่านะคะ <laughs> มาค่ะวันนี้มาเช็คนะคะมา checklist กันค่ะว่ามันดีจริงหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้ทุกคนนะคะช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะก็ด้วยอากาศแล้วบางทีนะคะข้างนอกนี่รู้สึกว่าจะแบบเขาเรียกว่าร้อนนะร้อนอบอ้าวนะเหมือนฝนฟ้าจะตกเพราะฉะนั้นวันนี้มาค่ะ นะหัวข้อนี้บอกเลยนะคะหลายๆคนนะคะถามครูมามากมายว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่าวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่ามีสิ่งเหล่านี้ พิจารณาแล้วนะคะทุกคนสามารถลงทุนได้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ <laughs> วันนี้อากาศนะค่อนข้างที่จะต้องบอกว่านะอบอ้าวกันเลยทีเดียวเพราะว่าด้วย ก่อนหน้านั้นนะคะมีเป็นพายุนะคะเพราะฉะนั้นดูแลร่างกายรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากจะบอกว่าไลฟ์นี้จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่จะทำให้ใครหลายคนนะคะที่กำลัง เขาเรียกว่านะเตรียมตัวที่จะลงทุนตัดสินใจซื้อดีหรือเปล่านะช่วงนี้มาดูกันค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะใครไม่ทันย้อนหลังได้นะมาดูกันค่ะวันนี้เป็นเรื่องของ เหตุผลนะมันต้องมีเหตุและมีผลนะคะ <laughs> ว่าวันนี้ทำไมนะคะช่วงนี้ลงทุนแล้วมันดีจริงหรือเปล่ามาดูกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นพรีเมียมไลฟ์เช่นเคยนะคะก็ขออนุญาตนะคะมาไลฟ์ในเพจนะบางทีไลฟ์ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะใน Facebook ธรรมดา <laughs> ก็เป็นอะไรที่นะคะก็แล้วแต่นะแล้วแต่เนาะ ต้องขอบคุณเขานะขอบคุณพี่มาร์คนะคะที่ให้ไลฟ์ได้นะบางวันก็ไลฟ์ได้ไลฟ์ไม่ได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะ เพราะบางครั้งก็ไลฟ์ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนนะคะช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะมาค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครูขออนุญาตแชร์และนี่กันออกไปก่อนนะคะขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันออกไปก่อนนะคะ วันนี้ท่านใดที่เข้ามานะเจอกันทักทายกันนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะอากาศข้างนอกนะก็อบอ้าวนะเขาเรียกว่าเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เนี่ยแหละคือนะคะในแต่ละวันนะครูก็โอ้ลุ้นมากมายนะคะเอ๊ะจะได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์อะไรแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะทุก อย่างเนี่ยไม่มีข้ออ้างนะคะก็คือทำทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดนะคะที่เข้ามาเจอกันนะคุณเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังนะคะวันนี้ไลฟ์นี้จะเป็นหนึ่งไลฟ์นะที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะคือได้เข้าใจได้เข้าถึงนะวิธีการบางอย่างว่าวันนี้ถ้าหากเรานะคะจะลงทุนนะอสังหาเราจะต้องรู้ค่ะว่าเฮ้ยสิ่งนี้บางทีอ่ะ บางครั้งมันก็จะทำให้นะเราได้เขาเรียกว่าได้มีนะแนวคิดหรือมีข้อมูลนะคะในเรื่องของการลงทุนนั่นเองนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะเรื่องของการลงทุน เพราะฉะนั้นวันนี้นะท่านใดที่เข้ามาเจอกันนะทักทายกันนะคะสวัสดียามบ่ายนะมันยังบ่ายๆแบบนี้นะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะมาค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์นะคะที่ตั้งใจนะก็บอกเลยว่าไลฟ์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่ จะทำให้ใครหลายคนนะได้มีข้อมูลเนาะได้เอาไปตัดสินใจในการที่วันนี้เราจะลงทุนอะไรสักสิ่งสักอย่างเพราะอย่าลืมนะคะการลงทุนบางครั้งมันใช้เงินก้อนนั่นเองนะคะทุกคนนะก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะมาค่ะ ไลน์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์เนาะที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะได้มีข้อมูลค่ะวันนี้มาดูกันนะคะถึงวิธีการนะคะแนวคิดต่างๆในเรื่องของการลงทุนนะคะซื้ออสังหาตอนนี้เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะสรุปมันดีจริงหรือเปล่า <laughs> มาใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงการลงทุนนะคะอสังหาไม่เงียบนะคะครูบอกเลยว่าไม่เงียบนะช่วงนี้นี่ โรงแรมนะโรงแรมเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะคะในส่วนของโรงแรมนะคะเพราะอย่าลืมนะคะพอ มาตรการของประเทศเรานะคะมีผลเนี่ยมันก็ทำให้นะคะนักลงทุนหลายๆท่านก็เข้ามานะจะเริ่มนะเริ่มนะช่วงนี้มีนักลงทุนนะต่างชาติก็เหมือนคือถ้าเกิดเข้าประเทศเราได้นะคะเมื่อเขาฉีดยา ครบนะฉีดวัคซีนครบก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าประเทศเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนนะอสังหานั้นเป็นเรื่องที่ไม่เงียบเลยนะคะก็จะมีนักลงทุนนะที่เข้ามาบ้านเราอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เนี่ย เดือนหน้านะคะจะบอกทุกคนว่าสนุกแน่นอนนะคะ <laughs> เดือนหน้าสนุกแน่นอนค่ะเพราะว่า เป็นอะไรที่นะคะนักลงทุนนั้นสามารถนะเมื่อเขาฉีดวัคซีนครบเขาก็สามารถเข้าประเทศเราได้นั่นเองนะคะและทำให้นะตอนนี้สิ่งที่นะคะเริ่มนิยมกันมากก็คือนะเริ่มนะตีแบบเขาเรียกว่าเป็นคลื่นนะของความคึกคักนั่นคือโรงแรมนั่นเองนะคะทุกคนโรงแรมกำลังมาแรงมากนะคะโรงแรมแล้วก็ในส่วนของที่ดินนั่นเองนะคะช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะที่ ดูไลน์นี้อยู่แล้วกำลังจะจดจ้องในเรื่องของการลงทุนอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เรื่องของการลงทุนอสังหาถ้าเรานะคะรู้ข้อมูลรู้วิธีการก็สามารถที่จะนำไปตัดสินใจนะที่จะลงทุนได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่ามาค่ะไลฟ์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์นะคะที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะเข้าถึงเรื่องของการลงทุนอสังหานะคะ โอเคนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างทักทายกันนะคะวันนี้ก็นะคะ เขาเรียกว่าช่วงนี้หลายๆคนนะก็เริ่มที่จะมองหานะมองหา เขาเรียกว่าธุรกิจนะในเรื่องของธุรกิจที่จะลงทุนต่างๆก็จะทำให้นะคะบอกเลยว่าณเวลานี้ข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์นะคะที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะได้เข้าถึงวิธีการนะข้อมูลต่างๆและจะมีข้อมูลนะไปตัดสินใจนั่นเองมาดูกันค่ะวันนี้นะคะในเรื่องของช่วงนี้หลายคนนะถามมามากมายว่าซื้ออสังหาช่วงนี้สรุปมันดีจริงหรือเปล่ามาดูกันค่ะว่ามันดีจริงหรือเปล่านะคะเอาสิ่งเหล่านี้ ลองเอาสิ่งเหล่านี้นะคะไปตัดสินใจดูนะคะว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่านะคะลองดูค่ะ แล้วมันจะทำให้เรานะคะได้รู้วิธีการว่าวันนี้ถ้าหากเราจะลงทุนอสังหาช่วงนี้สรุปว่า เราสามารถที่จะลงทุนได้ไหมนะคะเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆภาพชัดเสียงชัดไหมคะเป็นยังไงกันบ้าง
ลงทุนอสังหา ช่วงนี้สรุปว่า
ภาพชัดเสียงชัดกันไหมภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ
เราสามารถที่จะลงทุนได้ไหมนะคะเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่
ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ
เลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
โอเคนะคะเริ่มกันนะคะวันนี้ท่านใดไม่ทันย้อนหลังได้นะคะอยากจะบอกว่าในวันนี้ท่านใดนะที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหาอยากบอกทุกคนว่าถ้านะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาลงทุนกันเป็นช่วงลงทุนมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่โควิดนะอยากจะบอกว่าในช่วงวิกฤตนั้นนักลงทุนหลายท่านนำเล็งเห็นและมองเห็นโอกาสนั่นเองว่าช่วงนี้ถ้าซื้อเก็บไว้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พอสถานการณ์มันดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นเนี่ยเขาจะทำกำไรได้ตั้งแต่ซื้อแล้วเพราะหลายสิ่งหลายอย่างอย่าลืมนะคะมันมีปัจจัยสิ่งเหล่านี้นะตามมานั่นคือนะ <coughs> มาดูกันค่ะอันแรกเลยนะเป็นเรื่องของวันนี้เนี่ยถ้าเรานะคะจะลงทุนหรือซื้ออสังหาช่วงนี้มันดีจริงหรือเปล่าอยากจะบอกทุกคนว่าอันแรกให้เราพิจารณาก่อนเลยค่ะว่า <coughs> อันแรกพิจารณาก่อนนะคะ ว่าวันนี้ถ้าเราจะลงทุนอสังหานั้น สิ่งแรกที่เราควรนะต้องรู้วัตถุประสงค์ต้องรู้ก่อนนั่นก็คือว่า เราซื้ออสังหา เพื่อลงทุนหรือนะคะซื้อเพื่ออยู่อาศัยลงทุนกับเพื่ออยู่อาศัยนะให้คำนึงถึง2สิ่งนี้ถ้าวันนี้นะเราจะลงทุนอสังหาในช่วงนี้ในช่วงโควิดนี้ให้คำนึงค่ะ2สิ่งนี้นะนั่นก็คืออันแรกเป็นเรื่องของว่าซื้อเพื่อลงทุน2ซื้อเพื่ออยู่อาศัยแล้วทีนี้มาดูกันถ้าสำหรับใครที่ซื้อเพื่ออาศัยนะคะก็ พิจารณาเป็นเรื่องปกติเลยนะคะก็ควรที่จะ ซื้อเพื่ออยู่อาศัยช่วงนี้เพราะว่าราคานั้นจะถูกแล้วก็จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะของแถมหรืออะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรืออะไรก็แล้วแต่นะลดแลกแจกแถมซึ่งก็จะมีอยู่แล้วนะคะในช่วงโควิดนะเป็นอะไรที่คือหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะ ซื้อเพื่ออยู่อาศัย คุณสามารถนะ เลือกได้ ตามความพอใจและตามเงินทุนในกระเป๋าที่เรามี และแหล่งทำเลที่ตั้งว่า เป็นเขาเรียกว่าเข้าออกสะดวกหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะเป็นเรื่องปกติเลย แต่ทีนี้นะคะปัจจัยอันหลังสุดนะคือ ถ้าเลือกสำหรับการลงทุนแล้ว อันนี้มันต้องมีนะคะเรื่องราวปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเข้ามาเพื่อทำให้เรานั้นได้รู้นะคะ มันจะแตกต่างกันนะคะ ซื้อเพื่ออยู่อาศัยก็จะไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็จะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เลือกเยอะหรือคิดเยอะมากมายอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นไปตามนะขั้นตอนต่างๆ แต่เมื่อไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่า เพื่อการลงทุน อย่าลืมนะคะทุกคนเพื่อการลงทุนนะคะวันนี้ถ้าคุณมีเงินเย็นมันเป็นเรื่องที่ดีที่ต้องใช้เงินเย็นนะเอาไปลงทุน และเงินเย็นมันคือเงินก้อน เพราะฉะนั้นการที่จะลงทุนอะไรสักสิ่งสักอย่างอย่าลืมนะคะ ใช้เงินก้อน และที่แน่ๆคือจะต้องนะถือครองยาว ไปกี่ปีกันคะ5ปี10ปี หรือนะหลายคนอาจจะเป็นมรดกให้ลูกหลานนู่นนี่นั่น มันถือยาวนั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการลงทุน1ครั้ง คุณต้องคิดค่ะ คิดแบบโห ว่าการที่จะใช้เงินก้อนนะมาลงทุนนั้นจะต้องคำนึงถึงสิ่งนี้ค่ะ นั่นคือนะต้องศึกษานะเรียนรู้นะโครงการนะพูดง่ายต้องศึกษาโครงการนั้นๆที่เราจะไปซื้อ อย่างเช่นนะจะเป็นโรงแรมหรือจะเป็นบ้านนะคอนโด หรือจะเป็นสนามกอล์ฟหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องศึกษาโครงการให้ดีก่อนนะคะ ศึกษาก่อนเลยนะคะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าวันนี้นะจะซื้ออะไรจะลงทุนอะไรเนี่ยต้องศึกษาก่อนว่าโครงการนั้นๆนะ มันโอเคหรือเปล่า มันดีจริงหรือเปล่านะเรื่องทำเลนะเรื่องของทำเลเป็นอย่างไรบ้างนะเรื่องทำเลที่ตั้งมันมีศักยภาพไหม เพราะเวลาเราลงทุนไปแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างนะอย่างเช่นเป็นบ้านหรือเป็นคอนโดหรือจะเป็นโรงแรมอะไรแบบนี้ณเวลานั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นทำเลตรงนั้นมันสามารถนะมีศักยภาพในการที่จะเข้าถึงผู้คนได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเวลาเราลงทุนไปแล้วเนี่ยจะมีใครมาเช่าเราหรือเปล่านะ จะมีใครมาพักอาศัยเราหรือเปล่านะเก็ตไหมคะทุกคน นั่นคืออันแรกและอันที่สองต้องศึกษาในเรื่องของราคาค่ะ ราคาเป็นปัจจัยที่โคตรสำคัญนะคะ ถ้าวันนี้จะลงทุนนะคะ บอกเลยว่าปัจจัยนะเรื่องราคานี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะศึกษาปัจจัยในเรื่องของราคา ราคาจะต้องนะเขาเรียกว่าลดจริงหรือเปล่า มันลดราคาต่ำกว่าราคาตลาดหรือเปล่า หรือว่าลดแบบว่าเพื่อจูงใจให้เรานั้นเกิดการซื้อขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่เราจะต้องศึกษานะคะ นอกจากศึกษาโครงการแล้วทำเลแล้วนะคะว่ามีศักยภาพหรือเปล่า เรื่องราคานะก็เป็นปัจจัยหลักๆเช่นเดียวกันนะคะ และอีกอันนึง นะอันนี้ไม่พูดไม่ได้นั่นคือเป็นเรื่องของการลดนะลดอะไรลดดอกเบี้ยเนี่ยหลายคนถ้าเกิดช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนี่ยบางคนคือพูดง่ายก็กู้ได้แหละมันจะมีการลดดอกเบี้ยนะคะแต่เราจะเป็นอะไรคะเป็นหนี้ระยะยาวถ้าใครนะคะ กู้เงินแต่สำหรับใครที่มีเงินเย็นอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะไม่ต้องกังวลนะคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ และหลายๆคนนะเวลานี้นะอาจจะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่นะไม่ว่าโรงแรมก็ดีนะคะบ้านอยู่อาศัยก็ดีบ้านลงทุนก็ดีนะคะหรือคอนโดนะอยู่อาศัยอยู่ลงทุนก็ดีหรือว่าจะเป็นนะในโซนของ เขาเรียกว่าที่ดินช่วงนี้ที่ดินเนี่ยก็เป็นอะไรที่นะคะฮอตฮิตมากๆก็ลงทุนกันเยอะทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าณวันนี้ค่ะในเรื่องของการลงทุนช่วงนี้ช่วงอสังหานะเป็นช่วงเนี่ยโควิดเนี่ยถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะควยก็มาแบ่งปันว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่แบ่งปันไปเมื่อสักครู่นั้นคุณจะต้องรู้นะคะว่าวันนี้โครงการเขาเป็นยังไงนะหรือว่า ทำเลที่ตั้งเป็นอย่างไรบ้างนะมีศักยภาพหรือเปล่าหรือจะเป็นในเรื่องของ ราคามันใช่ราคาที่ลดจริงๆหรือเปล่าเพราะถ้าไม่ใช่ราคาที่ลดเนี่ยอย่าลืมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือนะคะเราต้องใช้เงินนะเป็นจำนวนมากเป็นเงินก้อนนะคะถ้าสำหรับใครที่ มองหาและเล็งเห็นโอกาสในช่วงนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้าเราเตรียมตัวและมีข้อมูลพร้อมก็ควรที่จะลงทุนนะคะบอกเลยว่าควรที่จะลงทุนนะคะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะพอ เขาเรียกว่า เข้าสู่นะภาวะปกติแล้วเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่านะคะไม่ว่าราคาหรือนะคะ ทำเลที่ตั้งต่างๆเนี่ยดีๆเนี่ยบางทีมันแทบจะไม่มีละแถมราคาก็อาจจะอัพขึ้นสูงขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่นะคะสนใจในเรื่องของการลงทุนนะก็สามารถติดตามนะครูอัยได้ที่เพจนี้นะคะครูอัยอสังหาหรือว่าได้เป็น Facebook นะ Facebook ส่วนตัวนะ iWealthyMiracleLady นะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่า
อสังหาหรือว่านะจะเป็น Facebook นะ
ถ้าวันนี้เนี่ยคิดจะลงทุนคุณจะต้อง
Facebook ส่วนตัวนะ iWealthy Miracle Lady นะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่า
นะคะ ก็จะต้องนะเรียนรู้ในเรื่องของข้อมูลต่างๆวันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ถ้าวันนี้เนี่ยคิดจะลงทุนคุณจะต้อง นะคะ ก็จะต้อง
มากๆนะคะเพราะว่าถ้าวันนี้เรานะคะไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เลยนะก็อาจจะเกิดนะข้อผิดพลาดซึ่งอย่าลืมนะคะ คือเราต้องใช้เงินก้อนในการลงทุนถ้าวันนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจในเรื่องการลงทุนนะติดตามคอยได้นะคะและที่สำคัญช่วงนี้นะคะอีกหนึ่งบริการนั่นคือเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่ารับขายฝากนะที่ดินกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าจะเป็นในโซนของนะอีสานโคราชอะไรแบบนี้หรือจะเป็นพัทยาพัทยาเป็นที่ดินและก็โรงแรมด้วยนะคะรับขายฝากอยู่บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยงานขายฝากนั้นเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่นะ สนใจในเรื่องนี้นะก็สามารถนะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะทุกคนก็สามารถส่งทรัพย์มาประเมินก่อนได้นะคะคุณสามารถรู้ผลได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องรอนานเลยค่ะไม่ต้องรอนานนะคะว่าสิ่งที่เราจะส่งประเมินนั้นมันผ่านหรือไม่ผ่านนะการขายฝากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะในเรื่องของการลงทุนเนี่ย จะต้องรู้ข้อมูลนะให้มากที่สุด และ เช็คประวัตินะคะในเรื่องของเขาเรียกว่าเราจะลงทุนทั้งที
การลงทุนเนี่ย จะต้องรู้ข้อมูลนะให้
บางทีอ่ะ มันจะต้องนะคะเช็คละเอียดนิดหนึ่งอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะเพราะว่าเราต้องใช้เงินจำนวนมากในการลงทุนเพราะฉะนั้น
เรื่องของเขาเรียกว่าเราจะลงทุนทั้งที
วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า
บางที
นี่แหละเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ วันนี้ควายมาแบ่งปันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะลงทุน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้นั่นเองนะคะข้อมูลความรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้นะไลฟ์วันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่านะใครเข้ามาเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีฝากติดตามกันนะคะกดติดตามเพจนะเพจนี้นะเพจควายอสังหาแล้วก็ ในส่วนของ Facebook นะหรือจะเป็น TikTok หรือจะเป็น YouTube นะหรือจะเป็น IG นะก็ฝากทุกคนติดตามกันนะคะและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ไม่ได้ทักทายใครต้องขออภัยด้วยและท่านใดที่ได้แชร์และนี่ออกไปก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีขาขึ้นตลอดกาลกันนะคะวันนี้ก็ฝากกันไว้นะคะและวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันนะแห่งความโชคดีมีโชคลาภควยขออวยพรให้ทุกคนนั้นนะเป็นคนที่โชคดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นสิ่งที่ใช่ทั้งหมดเลยนะคะในทุกเรื่องราวเลยขอให้มั่งคั่งเหลือเฟือกันนะคะวันนี้ควยไปก่อนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย